นี่นะฮะอาหารเช้ามื้อแรกเลยหลังจากคาร์ดิโอเสร็จนะครับผม ผมก็จะกินเป็นข้าวโอ๊ตนะครับ กินข้าวโอ๊ตห้าสิบกรัมนะครับ กินกุ้งร้อยกรัมไข่หนึ่งฟองนะครับ ประมาณนี้นี่เป็นจักรยานที่ปั่นทุกเช้า StarTrack ก็มีเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ ประมาณนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวกินก่อนนะครับ มื้อที่หนึ่ง อืม อร่อยครับ เป็นกุ้งกับข้าวโอ๊ต ร้อนๆเลย อืม อร่อย นี่นะครับ วิตามินที่ผมกินหลังอาหารเช้านะครับ มี fish oil zinc มีรวมพวกแบ็กมอร์นะครับ เนี่ย ก็เป็นประมาณนี้ ก็กินทันทีเลยนะครับ หลังอาหารสามตัวนี้ ครับ ตอนนี้ก็กินข้าวกินอะไรเสร็จ กินวิตามินเสร็จแล้ว <coughs> ปิดแอร์ก่อน ทีนี้ผมก็จะเข้าห้องนอนไปนอนนะครับ งีบตอนนี้เวลาประมาณสิบโมง นิดๆ สิบโมงกว่านะครับ เดี๋ยวจะนอนถึงสักเที่ยงนิดๆ เที่ยงครึ่งค่อยตื่นมากินมื้อเที่ยง แล้วค่อยรอไปซ้อมช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเป็นกล้ามเนื้อไหล่ แล้วก็จะซ้อมโพสให้ดูด้วยว่า เออ เป็นพัฒนาพัฒนาการเป็นไงบ้างนะครับ เบลอแล้วเนี่ย ทรงผมทรงอะไรยังไม่ ตื่นนะครับ นี่ตื่นมาทำข้าวมาคาร์ดิโอ โอเค นี่ก็เป็นอาหารผมนะครับ อันนี้เป็นมื้อ ก่อนซ้อมนะครับ ก็เป็นข้าวไก่กระเทียมไข่ดาว ข้าวขาว นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือจะตกข้าวมื้อละร้อยหกสิบกรัม ไก่เนี่ยประมาณร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ประมาณนั้น อันนั้นอาจจะไม่ถึงนะ แต่กล่องนี้โอเคถึงอยู่ นะครับ แล้วก็มีเอ่อ เวย์โปรตีน สองสกู๊ปนะครับ สำหรับพอหลังซ้อมเสร็จก็กินเลย สองสกู๊ปใส่น้ำเขย่ากิน เป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นมื้อที่สอง มื้อที่สาม นะครับพอเรากินมื้อสองเสร็จเราก็จะกินเวย์ด้วยหลังซ้อมเวทนะครับแล้วก็มามื้อที่สามก็เป็นตัวนี้แล้วค่ำก็จะกินอีกมื้อหนึ่งกินวันละสี่มื้อนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผม Khoon Muscle Man วันนี้จะพามาเล่นอก วันนี้จะสอนเลยว่าเออวันนี้พากินอะไรบ้างทั้งวันแล้วก็เล่นอกกี่ท่าอะไรประมาณนี้ก็คือดูท่าวันนี้ผมจะเล่นแบบประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ครั้งเลยจำนวนครั้ง high rep แล้วทีนี้ก็จะเน้นท่าละประมาณสามเซต หรือท่าแรกจะเปิดเป็นอกบน incline chest press เป็นดัมเบล เล่นประมาณห้าท่าสี่ห้าท่าแล้วก็ค่อยคาร์ดิโอต่อค่อยเล่นท้องค่อยเล่นน่องอะไรเงี้ย โอเคมาดูท่าแรกกัน มันก็จะหนักๆหน่อยนะครับทุกคนตอน take โอเค เนี่ย take ขึ้น อึ๊บ อึ๊บ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม โอ้ โอ้ เอ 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 เออ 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 นี่ก็ เซตแรก คิดดูว่าเล่นอย่างเงี้ยสามเซตเนี่ยเซตละยี่สิบห้าทีน้ำหนักข้างละสามสิบโล มันก็ไม่หนักมากหรอกแต่มันเหนื่อยไงมันเอาเรื่องอยู่นะร้อนเลยอ่ะ ดูดิ ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูท่าต่อๆไปท่าแรกนะเป็นดัมเบลนะ incline chest press เล่นไปเถอะสามเซตโดนๆเสร็จต่อไปก็จะเป็นอกกลางอกล่างแล้วจะไป fly แล้วไป cross อย่างเงี้ย ประมาณนั้นอืมเดี๋ยว เนี่ย ท่าที่สองตอนนี้อกไหล่แขนตึงไปหมดแล้ว ท่าที่สองมาเล่นเป็นแขน bench press ใช้ดัมเบล โดนอกกลางอุบนแล้วก็มากลางต่ออีกสามเซตเหมือนเดิมจำนวนประมาณยี่สิบห้าที มานี้
Many people need to find themselves some safety. Just take control of your life, it's all day to day, yeah.
เอ๊ะ เอ๊ะ
Don't need nobody else, myself can always say.
เออ เออ
Sometimes I struggle in this place.
เออ
Been in circles several days, never knowing the right way.
เออ เออ เออ
Mm, yeah.
เออห้าที
Sometimes I struggle in this place.
เออ
People look the other way, and we all deal with our pain.
เออ เออ
Oh yeah.
เออ
Sometimes I struggle
เออ
in this place, been in circles several days, never knowing the right way.
โคตรตึง ตึงมาก แบกมัดเลย
Sometimes I struggle. Yeah, I just wanna be the greatest.
ครับก็อันนี้ปั๊มอกเสร็จแล้วสองท่าจะถอดเอฟเฟกต์ดูนะครับเช็คสภาพเหลือเวลาประมาณห้าสัปดาห์ก่อนแข่ง ครับก็มามาถึงท่าที่สามคือผม press สองท่าเพราะวันนี้รู้สึกไม่มีแรง press อกบนอกกลางแล้วอกล่างผมจะเก็บด้วย crossover เป็นเชือกนะครับเดี๋ยวอกล่างจะเล่นอยู่สามเซตเหมือนกันเซตประมาณยี่สิบห้าทีสามเซตเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า มานี้ นะฮะ เราก็จะ เท้านำเท้าตามเท้าด้านถนัดอยู่ข้างหลังไม่ถนัดก้าวมาข้างหน้าแล้วก็แอนอกแล้วก็ cross ข้างหน้าเก่งบีบอกก็ได้หนึ่งสองยี่สิบทีก็ได้ยี่สิบห้าทีหนึ่งสอง หนึ่งสองอย่างนี้ครับเก่ง บีบให้ได้ อ่า อัพหก แปดไปเรื่อยๆนะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเดียว นี่นะครับก็ เวลาที่เราคอร์สมาเนี่ย ผมจะเล่นเซตประมาณยี่สิบครั้งยี่สิบห้าครั้งผมจะค้างไว้บีบหนึ่งสองมันจะได้ ความชิดข้างในเนี่ยกับพวกใต้ราวนมได้หมดอ่ะข้างล่าง เป็นเหมือนท่าแต่งซะมากกว่าแต่มันทำให้อกเราเต็มนะครับก็ลองเอาไปฝึกดูได้เล่นให้โดนครับ ครับก็ท่าที่ สี่นะครับวันนี้เล่นอกสี่ท่าแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บท้องสองท่าแล้วน่องท่าหนึ่ง แล้วก็คาร์ดิโอประมาณเกือบชั่วโมง ห้าสิบนาทีวันนี้ ท่านี้ก็จะเป็นไฟอกเล่นสามเซตแค่นั้นเอง จะค้างเอาไว้จังหวะสุดท้ายสองวิ วันนี้ ครับก็ พอเล่นอกเสร็จแล้วก็วันนี้มาเก็บน่องนะครับส่วนมากโมเดลไม่เล่นต้นขาช่วงช่วงจะแข่งแต่น้ำหนักมันเกินรุ่น ก็มาเล่นน่องถ้าเป็นโมเดลในไทยนะถ้าเป็นโมเดลนอกเขาไม่จำกัดน้ำหนักก็เล่นไปเลย โอเค วันนี้ เราจะขย่ง นะฮะใช้เครื่องเล็กเล่น เนี่ยเนี่ยโดนละ ซูมเข้ามาดูได้นะฮะที่น่อง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกพยายามขย่งนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบสิบที่หนึ่ง สองร้อนๆหน่อยสามไม่หน่อยเยอะเลยสี่ ห้าห้าทีห้าทีหนึ่งบอกตัวเองทำไมเนี่ยสอง สามสองที เออ
นี่นะครับก็ฝึกกล้ามเนื้อน่องเสร็จแล้วก็ เล่นอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ครั้ง สามสิบ ครั้ง สาม เซตนะครับก็อาจจะฝึกแบบวันเว้นวันได้นะครับในรุ่นโมเดลนะครับแล้วก็จะได้กล้ามน่องที่สวยขึ้นนะครับมีเส้นเลือดประมาณในรูปเลยนะครับ ที่ต้องตัดเสียงออกเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับยังไงก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ
นี่นะครับ อาหารมื้อก่อนนอนข้าวโอ๊ตสามสิบกรัม ไข่หนึ่งฟองปลานิล หนึ่งแผ่นนะครับ ไม่ได้ชั่งด้วยว่ากี่กรัมนะ แล้วก็เป็นน้ำ ดับเบิลซี น้ำตาลศูนย์โอเคใช้ได้ ประมาณนี้นะฮะ enjoy my food ก็